สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการ test speed อินเทอร์เน็ตด้วยสายแลนนะครับ ให้เราเขียนใน Google ว่า test speed แล้วเราเข้าเว็บ test speed ได้เลยครับ แล้วก็กด test แล้วก็รอ กดเริ่ม test ได้เลยครับ การ test speed วัดจาก test ด้วยสายแลนจะทำให้ความเร็วเน็ตมาเต็มจำนวนที่เราเลือกใช้แพ็กเกจอยู่นะครับ มันตอนนี้ผมใช้อยู่ที่ ห้าร้อยทับห้าร้อย นะครับ วัดที่สายแลนก็วิ่งตรงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ห้าร้อยทับห้าร้อย test speed ด้วยสายแลนครับ